อดใจไม่ไหวแล้วครับ คิดถึงมากครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราพาคำหมื่นมายืน อยู่ด้านนอกนะครับผมหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ พามายืนรอ สีนวลนะครับ พามายืนรอสีนวล ยืนรอสีนวลเพื่อจะ มาไล่ผลไม้ด้วยกันนะครับ ตอนเย็นนะครับ อดใจไม่ไหวแล้วครับ คิดถึงมากครับผม คิดถึงมากเลย
เริ่มร้องหนักขึ้นนะครับผมอดใจไม่ไหวนะครับ อยากจะไปหาสีนวลเต็มทีแล้วนะครับ คือ เราผูกให้ อยู่ตรงนี้ก็คือรอสีนวลนะครับสีนวลจะมา ไล่ผลไม้ตอนเย็นนะครับ คือไม่ได้พาไป อาบน้ำแล้วก็มายืนรอตรงนี้เลยนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ แต่ก็อดใจไม่ไหวนะครับ อยากจะไปแล้ว น้องอยู่ที่บ้านก็ร้องนะครับ ดูครับหางนี่เตรียมพร้อมนะครับหางชี้เตรียมพร้อมเลยนะครับ ท่าทางคำหมื่นนี้ บอกได้เลยว่ามีทุกมุมนะครับมีทุกมุมมีทุกความน่ารักนะครับ อาการแบบนี้ก็คือ อาการอยากจะไปหาสีนวลนะครับ คือจะโวยวายแบบ จะโวยวายใส่ควานแหละครับผมแต่ เขาเป็นช้างที่นิสัยดีไม่ได้ดุร้ายก็เลยแสดงอาการแค่เขาเองนะครับ อยากจะไปหาสีนวลนะครับ เสียงร้องดังลั่นเลยนะครับ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวสีนวลมา
ครับ
อย่าร้องอย่าร้อง ทั้งเตะดินทั้งร้องนะครับผม
ครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสีนวลก็มาแล้ว คือช้างคิดถึงเพื่อนมากนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ช้างคิดถึงเพื่อนมาก อยากจะไปหาเพื่อนนะครับแต่ว่า เราไม่ให้ไปครับดูโอ้โอ้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับทั้งน่ารักแล้วก็น่ากลัวนะครับ ดูครับผมเตะดินเล่นดินไปแล้วนะครับ อู้อู้ ตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้ เจออะไรก็ ไม่เข้าหูเข้าตานะครับ ต้องการแค่สีนวลเท่านั้นนะครับ คือเขาร้องแบบนี้แรงๆก็คือ บัวตองอยู่ที่บ้านก็ร้องเหมือนกันนะครับ บัวตองก็ส่งเสียงร้องอยู่ที่บ้านนะครับ คือเราจะถ่ายคลิป แม่ FC ขอมาบอกว่าอยากจะเห็น
ครับ
เวลา สีนวลมาหานะครับ ว่าคำหมื่นจะเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับ คือถ้าเขาออกจากน้องมาเขาก็จะร้องแบบนี้นะครับ อยู่เชือกเดียวไม่ได้ ก็คิดถึงเพื่อนคิดถึงน้องนะครับ เป็นช้างที่ติดเพื่อน มากๆเลยนะครับผม สำหรับคำหมื่น อยู่เชือกเดียวนี้เหงานะครับ อยู่เชือกเดียวเหงา ถ้ามีเพื่อน มีน้องอยู่เป็นเพื่อนก็ ยืนหลับ ยืนนิ่งสบายนะครับผม ตามสไตล์คำหมื่นนะครับเตะดินเตะอะไรไปทั่วนะครับ สีนวลก็นานซะเหลือเกินนะครับผม กว่าจะเดินมาถึง คำหมื่นใจจะขาดแล้วนะครับ อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว สีนวลก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมานะครับรอแล้วรออีกนะครับรอสีนวลมา นานแล้วนะครับก็ไม่เห็นมาสักที เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับว่า เดี๋ยวคงสีนวลคงจะมานะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเริ่มจะนิ่งๆลงแล้วนะครับ ครับยังพูดยังไม่ขาดคำนะครับ เริ่มสงบสติอารมณ์ลงบ้างแล้วนะครับ รออีกสักพักหนึ่งสีนวลคงจะมานะครับ บัวตองอยู่ที่บ้านก็ให้คนเฝ้านะครับ ให้คนเฝ้าอยู่ที่บ้านเอา คำหมื่นเริ่มมองแล้ว คำหมื่นเริ่มมองเห็นแล้ว ใครมา เอาใครมา นี่สีนวลมาแล้ว ครับ น้องเอิร์ธพาสีนวลมาแล้วครับ โอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึง ดูครับผม มาถึงก็กอดกันใหญ่เลยถามข่าวกันใหญ่เลยนะครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคิดถึงมากเลยนะครับ เจอกันทุกวันนะครับแต่ว่า ทำไมไม่รู้เหมือนกัน ถึงรักกันมากขนาดนี้นะครับ โอ้ดูครับผมกอดคอ กอดกันนะครับถามข่าวกัน สีนวลมาถึงแล้วก็จะได้เวลา เข้าบ้านไปไล่ผลไม้กันนะครับผม เตรียมตัวเดินเข้าบ้านกันนะครับ ขมือนี้ผมปลดโซ่ให้แล้วนะครับแต่ว่าเขา ยังไม่รู้ว่าผมปลดโซ่นะครับดูครับ ไม่กล้าเดิน
ครับ
<laughs> ไม่กล้าเดิน กลัวเหยียบโซ่ครับนี่เริ่มรู้แล้วว่าผมปลดโซ่ให้ครับรีบเลยจ้ำเลยนะครับ จ้ำเลย จ้ำเพื่อจะให้ทันสีนวลนะครับ ดูครับ สองสาวนี้ห่างกันไม่ได้จริงๆนะครับคำเหมือนนี้ติดเพื่อนจริงๆเป็นช้าง ที่รักเพื่อนนะครับรักทั้ง ทุ่มให้หมดทั้งตัวและหัวใจเลยนะครับ ตัวเองจะ เจ็บ จะเหนื่อยแค่ไหนก็ ยอมนะครับขอให้ได้อยู่กับเพื่อนรักนะครับ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และก็งดงาม ทุกท่านเห็นแล้วก็รู้สึกรักและก็เอ็นดูนะครับ สาวอ้วนของเราดูครับ เดินตามสีนวล เพื่อจะเข้าไปไล่ผลไม้ที่บ้านนะครับ น้องก็ร้องอยู่บ้านคิดถึงพี่นะครับผม เดินเข้าบ้านไปพร้อมกันกับสีนวล ไปถึงบ้านครับไปดูอาการของบัวตองครับว่าจะดีใจแค่ไหนนะครับ เห็นพี่ๆเข้าไปหาครับเพราะว่า สีคำหมื่นออกมาจากบัวตองนานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ว่าจะเป็นยังไง มาถึงแล้วนะครับ บัวตองจะดีใจไหม เห็นพี่ๆมา นี่บัวตองดู บัวตองดีใจใหญ่เลยครับ มาดูบัวตองครับผมดูครับบัวตองดีใจนะครับ เอ้าสีนวลนอนนะครับ สีนวลนอนลง <laughs> สีนวลนอนลงจะให้น้องเอิร์ธลงนะครับ แต่ว่าน้องเอิร์ธไม่กล้าลงนะครับ น้องเอิร์ธกลัวคำหมื่นเพราะว่าคำหมื่น อยู่ฝั่งขวา บัวตองอยู่ฝั่งซ้ายก็เลยไม่กล้าลงนะครับ ดูนะครับ ลุกขึ้นมาใหม่ครับ ไม่กล้าลง เดี๋ยวจะให้สีนวลนอนลงอีกนะครับ แล้วก็จะลง แต่ก็ไม่กล้าลงเพราะว่าคำหมื่น อยู่ด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับผม นี่ครับผมดูนะครับ สีนวลนอนลงแล้วนะครับ ดูคำหมื่นหวง น้องเอิร์ธกำลังจะลงครับ น้องกำลังจะลงเอ้ย <laughs> คำหมื่นมาอีก ดูครับผม น้องเอิร์ธจะลงเอ้ยวิ่ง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  กลัวคำหมื่นนะครับ แต่ว่าคำหมื่นก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ แค่เขา รักสีนวลนะครับ เห็นช้างอีกเชือกตัวเองที่เขารักแล้วเขานอนเขาก็จะ รีบนะครับ บัวตองอยากไปหาพี่ๆแล้วนะครับ ดูครับ ร้องใหญ่เลยอยากไปหาพี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ได้ชมความน่ารักของคำหมื่นสีนวลบัวตองนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแม่ๆครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ